สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดัชชิตา ชาแนลเด้อค่ะ เนี่ยคนละเอ็ดละค่ะ คนละเอ็ด คนละเอ็ดค่ะ สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดัชชิตา ชาแนลนะคะ วันนี้ดัชชิตาจะทำแกงอ่อมนะคะ เก็บผักแถวนี้แหละ เก็บไปแล้วค่ะ เก็บไปแล้ว เก็บผักชีลาว ต้นหอม นะ ยอดบวบ ยอดมะระนะคะ อ่ะ จะเก็บไปให้เขาเลยวันนี้นะ วันนี้เก็บนะคะ เพราะว่ามันเยอะไป กินไม่ทันนะคะ เก็บไปแล้ว จะทำแกงอ่อม ตอนแรกแกงอ่อมไก่มันแบบ กินเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีไก่อะนะคะ ทุกท่าน กินเยอะเกินไปก็ไม่ดี นี่เก็บไปแล้วผักชีลาวนะคะ ตะไคร้ก็เอาแล้ว นี่นะคะ ผลงานผลงาน <laughs> นี่ต้นหอม เดี๋ยวผักชีอยู่ข้างใน นี่ค่ะผักชีลาว นี่หมู หมูสามชั้น เดี๋ยวมาดูแกงหน้าตาแกงอ่อมของดัชชิตานะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันค่ะ แกงอ่อมค่ะพี่น้อง แกงอ่อมมื้อนี้แกงอ่อม นึ่งข้าวเหนียวนึ่งแล้วค่ะ เฮ็ดแป๊บเดียวแหละค่ะ เฮ็ดแป๊บเดียว เลือกผักก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ตะไคร้ สวรรค์เมืองนอกเด้อค่ะ สวรรค์เมืองนอกค่ะ เอามาใส่ขมอำลำจักหนึ่งนะคะ กับผักชีเนาะ กินแล้วเป็นยาขับถ่ายดีดีค่ะทุกท่านเนาะ เป็นยาขับถ่ายดีขนาด เลือกผักเนี่ย ใบบักกูดก็มีแล้วค่ะ ใบบักกูดอยู่ในตู้เย็น เป็นใบบักกูดแช่แข็งมาเด้อค่ะ แต่ว่าความสดมันก็สดคือเก่าอยู่ค่ะทุกท่าน นะ สวรรค์เมืองนอกนะคะ สวรรค์เมืองนอก กลับไปอยู่ไทยก็นี่แหละค่ะทุกท่านเอ้ย อยู่ที่นี่หกเดือน อยู่ไทยหกเดือนแหม ถ้าอยู่หน้าหนาวก็สิไปอยู่เมืองไทยค่ะ หนาวหลายทางพี้บ่เป็นตาอยู่ มันเศร้ามันหมองนะ หน้าหนาวไปอยู่เมืองไทย หน้าร้อนกลับมาอยู่ฮอลแลนด์ อยู่เนเธอร์แลนด์นี่ ชีวิต ก็เราก็ปลูกผักกินแหม <laughs> ความสุขตอนแก่ คิดไว้ก่อนแล้ว ชีวิตไม่ต้องอะไรมากมายแหมทุกท่าน ความสุข ความสุขค่ะ ความสุข เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะ อ่านะคะ อะไรก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวดัชชิตาสิไป <coughs> สิไปแกงอ่อม สิไปโขลกนะคะ มันก็บ่ยากดอกค่ะ โขลกพริก โขลกพริกใส่ไอ้เนี่ยค่ะ กระเทียม ตะไคร้ อะไรพวกนี้นะคะ เครื่อง เครื่องแกงก่อนเนาะ โขลกเครื่องแกงนะคะ แล้วก็หั่นหมูนะคะ แล้วก็หั่นผักเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งอ่า แกงอ่อมดัชชิตา <laughs> สวรรค์เมืองนอกนะคะ สวรรค์เมืองนอก จักสิว่าจั่งใดนะคะ เขาก็ว่าบ้านนอกนี่แหละนะคะ แล้วก็เมืองนอกเนาะ เพราะว่ามันอยู่เมืองฮอลแลนด์ <laughs> โอเคค่ะ โจ๊กโจ๊กนะคะ โจ๊กโจ๊กขำๆ อย่าคิดหลายเด้อ ขำๆซื่อๆดอก เห็นนะคะ หม้อเดือดแล้ว เราก็เครื่องแกงที่โขลกนะคะ เครื่องแกงที่โขลกเราก็เอาลงในหม้อก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาหมูใส่มันจะได้ไม่คาวนะคะทุกท่านนะ สูตรนี้สูตรยาย สูตรคุณแม่มณี <laughs> นะคะ เราเอาเครื่องแกงลงก่อนนะคะ อ่ะ นี่แหละสูตรแม่มณี <laughs> หล่อนทึ่งสาก โอเคนะคะ นี่นะคะพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย ปลาแดกก็เฮ็ดเองนะคะ น้ำปลาแดกนะ เบิ่งใส่ผักเต็มหม้อเลยนะคะ นัว นัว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 นะคะ กินผักค่ะ กินผัก ดีต่อสุขภาพค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวตักแกงแล้วเนาะ โอเคนะ แซ่บเวอร์